สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ บางคนเนี่ยเวลาใช้การตัดต่อวิดีโอนะคือจะใช้โปรแกรม Sony Vegas เนี่ยแต่คือมันโปรแกรมที่ยากและมีราคาสูง วันนี้เลยผมจะมาสอนอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ติดกับบางคนเนี่ยมีกับติดอยู่กับคอมพิวเตอร์ของทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้กัน คือโปรแกรมนี้ครับ Movie Maker นี่นะครับ เรามาดูหน้าตาของโปรแกรมกันเลยนะครับ หน้าตาโปรแกรมโดยรวมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของ Microsoft ทั่วไปก็คือเหมือน Word เหมือน Excel อย่างนี้นะครับ คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนการแทรกวิดีโอลงในโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ได้นี้เลยครับ คือ add video and photo นะครับ อันนี้เราอยาก add วิดีโออันไหนเข้าไปเราก็ไปหาวิดีโอที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ก็กด Open ได้เลย อันนี้พอเราแทรกวิดีโอนะครับวิดีโอจะเข้ามาอยู่ในโปรแกรมแบบนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดเล่นปุ๊บวิดีโอก็จะเล่นนี้ เสียงของวิดีโอก็มี แต่ถ้าเกิดเราแบบไม่ชอบเสียงเพลงของวิดีโอนี้นะครับ เราสามารถแบบเบาหรือลบออกไปเลยก็ได้นะครับ คือไปที่จัดแต่งวิดีโอนี้ครับ edit นี่นะครับ ก็ไปที่ วิดีโอ volume เราอยากปิดไปเลยหรือเบานิดนึงหรือเพิ่มให้ดังให้สุดก็ได้เหมือนกันครับนี้ผมอยากลองปิดไปเลยนะครับ ลองมาเล่นใหม่อีกทีนึงครับ เสียงหายไปแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยาก จัดแต่งเวลาช่วงตรงนี้ครับเราไม่ชอบแบบช่วงวิดีโอของช่วงตรงนี้ เราสามารถไปได้ที่ ตัดแต่งวิดีโอนะเราคลิกไปตรงนี้ก่อน แล้วไปที่ ตัดช่องวิดีโอและถึงกับช่วงตรงนี้ เราตัดออกปุ๊บเราอยากเอาตรงนี้ออก เราก็สามารถกดที่ คัดได้เลยอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากได้แบบเสียงดนตรีเสียงอื่น เอามาในวิดีโอนี้เราสามารถไปที่ add music นะครับ add วิดี add เสียงเพลงเข้าไป เนี่ยก็เป็นเสียงเพลงอื่นแล้วนะครับก็เป็นจะเป็นเสียงเพลงอื่นนะครับ แต่เราจะเห็นว่าเนี่ยช่วงเพลงเนี้ยมันจะมีช่วงที่เป็นเสียงเปล่าๆไม่มีอะไร เราอยากกำจัดช่วงนี้ออก เราก็สามารถตัดแต่งของ music ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถ จัด เวลาการเริ่มของเพลงเพลงนี้ได้เราอยากกดมานี้ปุ๊บ กดเริ่มวิดีโอ เสียงเพลงก็จะมาตรงนี้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเนี่ยเราเห็นว่าวิดีโอมันแลเลอะเทอะเยอะแยะอะไรไปหมด เราอยากแทรกวิดีโออื่นอีก เราจะดูแบบนี้มันจะดูลำบาก เราสามารถกดย่อขนาดเนี้ย เพื่อให้ง่ายต่อว่าเรามีวิดีโออะไรต่อกันบ้างแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากแบบตัดต่อแบบละเอียด เราก็ต้องขยายแล้วก็ตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราสมมติเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้วิดีโอที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราจะบันทึกวิดีโอ การเซฟเนี่ยครับ คือไม่ใช่เป็นการบันทึกเป็นวิดีโอสำเร็จรูปนะครับ การเซฟแบบนี้คือเราเซฟไว้ก่อน และมาทำในภายหลัง คือเราทำทิ้งไว้แล้ว แต่เราอยาก พักก่อนแล้วมาทำอีกภายหลัง คือเราสามารถกดมาที่อันนี้ครับ กดที่เราเซฟเอาไว้ คือเราสามารถทำต่อจากเดิมได้ จะเป็นแบบวิดีโอเป็นเสียงอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิด เราอยากเซฟเป็นวิดีโอไปเลยเป็นไฟล์สำเร็จรูปนะครับ นี่ครับ ก็เป็น Save Movie นะครับ แล้วก็เลือกขนาดเป็น 1080 นี่นะครับ เราก็สามารถบันทึกเข้าไปได้เลย มันก็จะเป็นวิดีโอสำเร็จรูปออกมาที่มีเสียงเพลงที่เราต้องการวิดีโอที่เราต้องการอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ